ก็สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็อยู่กับผมช่อง บี แอล Demon นะและอยู่กันในเกม Super Sus กันก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเทคนิคการเล่นนักเชิดหุ่นยังไงให้เก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ผมก็ได้แต่ตัวที่ผมไม่อยากได้ทุกตัวเลย ไม่รู้เป็นอะไรกัน
ผมเป็น spy เฉยโย
ส่วนมากจะได้แต่ลูกเรือ ผมเลยขี้เกียจเล่นแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวรอดูนะลูกเรือผมจะได้ลูกเรืออีก ได้แล้ว รอบแรกนะครับ เราไม่ต้องใช้ skill นะ รอบแรก ว่ามัน cooldown ต้องสามสิบวิอะก็แนะนำให้เล่นแบบแปลกๆไปก่อนเฮ้ยทำไมชื่อมันคล้ายๆผมวะคนดูในช่องเหรอ <gasps> ป่ะเดี๋ยวกด
อันนี้เราพูดจริงเลยนะ มันมีฆาตกรคนหนึ่งที่ฆ่าสีแดง แต่เราไม่ได้เป็นคนฆ่า เราสาบานได้ว่าเราไม่ได้เป็นคนฆ่านะ ที่ห้องไฟเลย ไม่เราสาบานเลยนะ เราไม่ได้เป็นคนฆ่า
จริงๆเราไม่ได้เป็นคนร้าย เราเป็นคนดี ไอ้สีฟ้าเป็นคนร้ายเชื่อกูฟอง รู้เรื่องไหม เอาให้เราหน่อย โอเคไหมฟอง พาออกไปข้ากบไปให้หน่อย
งั้นเราเป็นลูกเรือ เรากำลังไปห้องอะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะเรากำลังจะไปทำเคฟทำยานอยู่ เอาบังคับยานอยู่ขนาดแหละ
เอ้าอะไรของสีขาวอะสีฟ้าอะไร แล้วอีกอย่างหนึ่งนะผมยังไม่รู้เลย ว่าคุณพูดเรื่องอะไรเนี่ย ผมไม่ได้อยู่ห้องไฟนะเฮ้ย จี จี Demo เยชี่
ใครเป็นผู้พิทักษ์หรือว่า
ชื่อนี้ก็บ่งบอกว่าคนในช่องเราแน่นอน
โล่นั่นแหละเอาโล่มาให้เอาโล่มาให้ผมหน่อยผมเป็นแฮกเกอร์ผมจะดูอยู่ห้องแอดมินตลอดใครเป็นโล่เอาโล่มาให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมมันจะเดี๋ยวผมจะตายผมเป็นแฮกเกอร์ใครเป็นโล่ชูนิ้วโป้งขึ้นโอเคสีขาวเอาโล่มาให้เราหน่อย
เดี๋ยว
เออคุณสีน้ำตาลครับผมเป็นผู้พิทักษ์นะครับจะไม่รอต้องรอคุณดาวก่อนนะ
โอเคสีสีน้ำเงินเป็นผู้พิทักษ์ใช่ไหม
เรากำลังบังคับยานอยู่ไม่รู้ว่า
อ้าวสีม่วงหรือว่าสีขาวเป็นผู้พิทักษ์กันแน่หรือว่าสีน้ำเงินเนี่ย
น้ำเงินเป็นผู้พิทักษ์
ไม่ไม่ไม่ ชูนิ้วโป้งเล่นๆเขาเป็นเขาเป็น
เอ้า แล้วจะชูทำไมวะ
ผมเลย เอาโล่มาเลย
ผู้พิทักษ์นะครับ
ผมจะบอกว่าผู้พิทักษ์
เออใครเป็นแฮกเกอร์ครับน่าจะผมให้แล้ว
ใหม่
ผม
ฮะ
ผมแฮกเกอร์ผมเป็นแฮกเกอร์ครับ
อ่าสีน้ำตาลแฮกเกอร์สีน้ำตาลแฮกเกอร์เอาโล่ให้เขาอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวให้โล
ผมโดนโดน โหวตปะเนี่ย
นี่กลัวสีเขียวกับสีเหลืองสีเหลือง
อ่ากดข้ามอะ
สีส้มด้วย
ผมขอกดข้าม
ดูมัน มันลีลาเรา โจมตี
เย็ดเค สีขาวมากับเพื่อน อ่าถ้ามีแฮกเกอร์นะครับอาจจะเล่นยากนิดนึงผมแนะนำให้เรา ยังเพิ่งใช้ skill ดีกว่านะครับก็คือ ปาดคนที่มันน่ามันไส้ก่อนดีกว่านะ เพราะ skill ของแฮกเกอร์จะอยู่ได้ประมาณยี่สิบวินะครับ ซึ่งมันถือว่านานมากเลยนะ เราปาดได้เลยก็ได้นะเนี่ย อืม อืมอะไร เอ้าไม่ล็อกเลยเนี่ยอันนึกว่าล็อก อืม อะไรสีนี้วะเนี่ย มีปาดไปไหนปะคุณ อ่าเจอศพที่ไหนครับสีส้ม
โอเคครับสีน้ำเงินเอาโล่ให้ผมแล้วครับสีม่วงไม่ใช่ไม่ใช่ผู้พิทักษ์ครับสีม่วงก็แค่เดินมาใกล้ๆให้ให้เขาให้ผมคิดว่าสีม่วงเป็นโล่ครับ สีน้ำเงินเป็นผู้พิทักษ์ครับ
ใช่ผมให้โลสีเหลืองแต่
อ่ะถ้างั้นก็เอาสีม่วงออกก่อนเลย จัดไป ไอ้ที่ใครมีสแกนนะยกนิ้วหน่อย ใครมีสแกน โอ้ไม่มีเลยอ่ะโอ้โหเฮีย
อะไรเนี่ยเราแค่เดินไปหาสีน้ำตาลเฉยๆแล้วโหวตออกเลยเหรอ ตอนนั้นเรากำลังไปที่ห้องควบคุมทำ quest อยู่แล้วแล้วเราก็เดินสวนทางกับสี
ไม่รู้อะเอาออกก่อน
เหลืองอ่ะ
แล้วเราก็จะไปเก็บชมพูต่อนะ
เราเราแค่เข้าไปใกล้สีน้ำตาลเฉยๆเราไม่ได้เป็นผู้พิทักษ์ บอกไปแล้วตาที่โหวตตาที่เหลืองบอก
อ๋อไม่แน่อาจจะเป็นวางเพลิงก็ได้อาจจะเป็นวางเพลิงก็ได้นะ
สีม่วงน่าจะเป็นผู้ ใช่
อ่ะ ถ้าไม่ใช่ตัวแฝงนะ ไม่ใช่ตัวแฝงแท้
โหวตข้ามก่อนโหวต
เขาหมายถึงมือวางเพลิงครับไม่ใช่ตัวแฝงครับ นายมือวางเพลิงใช่ไหม
มันมีวางเพลิงอ่ะ
โหวตข้ามก่อนโหวตข้าม
สีม่วงมือวางเพลิงแน่นอนผมโหวตม่วง
อ่ะโหวตเลย ถ้าเป็นตัวแฝงไม่เกี่ยวกันนะเอ้ย
มือวางเพลิงมันเดาได้ไม่ยากนะครับเวลามันเดินนะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อกี้ผมโดนวางเพลิงไปแล้วหรือยัง อะไรอะ
เอาสีม่วงออกไปก่อนเถอะสีม่วงน่าจะเป็นนะ สีม่วงออกไปก่อนเถอะ
อืมเป็นสีเขียวก็สีฟ้าเหรอ งั้นเอาสีฟ้าออกก็กัน เอ้ย อืมในนี้มันมี นักเชิดหุ่นผมว่าสีฟ้าน่าจะเดินโชดไม่ไม่ก็เป็นนักเชิดหุ่นเองอ่ะ ผมไม่รู้นะ เมื่อกี้ผมอยู่ที่ห้องกลางกลางกัน
เจ็ดที่รอดได้ไงวะ
เอาสายไฟไป
โคตรมั่ว
เออ ถ้าโหวตเราออกนะถ้าเป็นลูกเรือนะตายแน่ เราเป็นลูกเรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องโหวตเรา
ส่วนสีส้มไม่พูดเลยเลย
แน่นอนว่า ถ้าเราโหวต
ผมโดนเชิดหุ่นครับเมื่อกี้ไม่รู้ว่าใครเชิดแล้ว มีสีหนึ่งอะอยู่ใกล้ๆผมแต่ผมจำไม่ได้เขาเชิดหุ่นผมอะ
โหวตผมออกเลยแล้วจะได้รู้ว่าผมเป็นตัวอะไร
มือวาง นะครับ
<laughs> สีน้ำตาลบอกจะเอา ก็แนะนำเทคนิคนะครับ เราก็ ถ้าเกิดเป็นโดน เราก็บอกไว้ว่าโดนเชิดหุ่นนะ แต่เมื่อกี้ผม ไม่รู้ว่าว่าโดนเชิดไหม เพราะผมเป็นเชิดหุ่นนี่ว่า อ่า ไอ้แฮกเกอร์เนี่ยมีมีวิธีแก้อยู่นะครับ ให้เราจำตอนที่ว่ามัน มันให้เราฆ่าก่อนเวลาใช้ skill นะ อันนี้แนะนำไว้ก่อนนะ อะไรดี อย่าเพิ่งปาด อย่าเพิ่งปาดสีส้ม สีส้มอย่าเพิ่งปาดดิ อืม อะไร เอ้ยไม่ใช่สิ อืม อะไรอ่ะ อะไรของเขาอะ อะไร อืม ปาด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  ปาดไปดิ เอา เอาไม่ปาดอะสีส้ม งง เอาเหลืองเหรอ โอเค โอเค
เหลืองครับ แน่นอนครับ
เรา ไม่ได้เลยนะเมื่อกี้ ผมจะบอกนะครับ ก็คือเราพยายามเชิดตอนที่คนอยู่เยอะๆนะ แล้วก็ปาดตอนคนอยู่เยอะๆนะครับ อันนี้เทคนิคนะ แต่ผมทำไม่ได้ไง เพราะว่าคนมันอยู่นิดเดียวเอง ใช้หลักการคล้ายๆกับ flashbang อะครับ ให้ปาดตอนคนที่อยู่เยอะๆนะ
โหวตสิครับโหวตเหลืองเลยสิครับทำไมไม่โหวตครับ
ใช้หลักการเดียวกันกับ flashbang เลยนะครับ
รู้แล้วนะผมเป็นแฮกเกอร์นะ
นักเชิดหุ่น ก็คืออยู่ตอนที่ว่าให้คนเยอะๆนะ หลักการเดียวกันกับ flashbang นะ แต่ตอนนี้มันจะไปปาดใครได้อะ ไม่เชื่อนะครับว่าหลักการเดียวกันกับ flashbang ยังไง เดี๋ยวโชว์ แต่โชว์ไม่ได้อะ อืม เอาเลย
เชื่อผมเลยครับสีส้มกับสีเขียวเอาเอาสีเหลืองออกไปเถอะสีเหลืองเป็น สีส้มเชื่อผมเถอะเอาสีเหลืองออกไป ไม่งั้นเกมมันจะจบแล้วนะ สีเขียวก็เหมือนกันเอาเหลืองออกไป
โอเคครับ ผมเชื่อน้ำตาลนะ เอาสีเหลืองออกไปอะ
เหลืองเชื่อผมน้ำเอาสีเหลืองเชื่อผมสีส้ม
สารน้ำตาลนะ
ได้ยินไหม ไม่ได้ยินอย่าบอกว่าเป็นฆาตกรนะ
ไม่ได้กิน
เอาสีเหลืองเป็นผู้วางเพลิง
โอ้นี่แหละ
อย่างพีกอะ
กินคุณคนนี้นะ
พีคจัดคือสีเหลืองเป็นเป็นไอเนี่ย ก็มันเทคนิคมันก็ใช้คล้ายๆหลักการจะใช้คล้ายๆกับ flashbang นะครับ ตอนนี้นะ ให้คิดซะว่าตอนที่อยู่เป็นกลุ่มเราจะได้เปรียบนะครับ ตอนอยู่คนเดียวเราก็ปาดเองเลยดีกว่า skill มันก็ใช้แค่ตอนอยู่เป็นกลุ่มเท่านั้นนะครับ กลุ่มเยอะจริงๆค่อยใช้นะ ก็มีประมาณนี้นะ เทคนิคสำหรับการเล่นนักเชิดหุ่นนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ